โหพี่บุกมาถึงสวนทุเรียนหนูเลยเหรอคะพอดีเลยค่ะหนูกำลังจะไปบำรุงต้นทุเรียนอย่างรู้ค่าพลังงานหลังการเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทำไมเราถึงต้องบำรุงต้นทุเรียนเพราะว่าทุเรียนนะคะก่อนที่เราจะได้ผลผลิตใช้ ปริมาณอาหารธาตุอาหารเยอะอะค่ะในการผลิตผลผลิตมาแต่ละรอบอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราตัดเสร็จแล้วต้นก็จะโทรมค่ะแล้วเราก็ต้องเตรียมต้นเพื่อผลผลิตรอบต่อไปค่ะการบำรุงก็คือจะเป็นตลอดระยะเวลา ทั้งปีอะค่ะก่อนการเก็บในช่วงที่มีผลแล้วก็หลังการเก็บค่ะ ปุ๋ยที่เราทำเองก็จะมีในส่วนของปุ๋ยหมักกิ่งทุเรียนแล้วก็ในมูลไส้เดือน เรื่องของมูลไส้เดือนก็จะเป็น2อย่างที่เราใช้ควบคู่กันมันจะมีแบบบางช่วงที่เราต้องการพักเคมีแล้วก็มาบำรุงอินทรีย์เราก็จะได้อินทรีย์เต็มๆ 100% โดยที่ไม่ปนเคมีเลยค่ะมันก็จะเป็นการพักดินไปในตัวด้วยค่ะเมื่อก่อนก็มีการทำแบบเคมีมาโดยตลอด แล้วเหมือนคนนะคะที่แบบต้องกินยาอยู่ตลอดเวลาบางทีเราก็ต้องพักตัวเองมากินสมุนไพรบ้างเพื่อให้มันควบคู่กันไปได้ แล้วก็ที่ฟาร์มเราก็จะแบบว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้หลายๆคนน่ะหันมาปรับตัวใช้การทำสวนแบบอินทรีย์มากขึ้นทำให้เห็นว่าทั้งสองอย่างมันสามารถไปควบคู่กันได้ค่ะ ไส้เดือนเป็น สัตว์ที่พิเศษตรงที่ว่าเขากินอะไรเขาก็จะได้สิ่งนั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดอาหารที่เราให้มีโพแทสเซียมแมกนีเซียมมูลไส้เดือนก็จะมีธาตุอาหารนั้นสูงค่ะเราไปซื้อจากที่อื่นอะเราไม่รู้วิธีการขั้นตอนการผลิตของเขาว่าเขาใส่อะไรมาบ้างแต่ถ้าเราทำเองคือเรารู้การผลิตทุกขั้นตอน แล้วก็2คือช่วยลดต้นทุนค่ะเราก็เอาตรงนี้ค่ะมาเพิ่มจุลินทรีย์ในดินที่เราเคยใส่ปุ๋ยเคมีลงไปอะค่ะมาปรับปรุงดินวิธีการทำไส้เดือนของเราเราก็จะใช้แต่มูลวัวอย่างเดียวคือนำมูลวัวนะคะมาแช่ 3 วันเพื่อลดความเป็นกรดในมูลวัวค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตักขึ้นมาใส่ในกระมังให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอาตัวไส้เดือนใส่ลงไปค่ะใช้ระยะเวลาประมาณ 15-20 วันเสร็จแล้วเราก็จะเอามาร่อนเพื่อแยกตัวแล้วเราก็เอามูลไปใช้แล้วก็เอาตัวไปเลี้ยงต่อค่ะถ้าเป็นต้นที่เราปลูกใหม่เราก็จะเอาลงไปเคล้าดินก่อนปลูกค่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นทุเรียนที่เป็นโรคแล้วตายแล้วเราปลูกใหม่เราก็จะลองก้นหลุมค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นใหญ่เราก็จะใส่ต้นละประมาณ 1-2 กิโลรอบๆโคนต้น ดินดีต้องมีไส้เดือน ในมูลไส้เดือนมีจุลินทรีย์มากกว่า 300 ชนิด เวลาที่เราใส่ลงไป เราจะสังเกตได้เวลาที่อย่างเราถอนหญ้า ดินมันก็จะร่วนซุย หญ้ามันก็จะขึ้นง่าย ข้อดีของการที่ดินร่วนซุยก็คือรากพืชสามารถหาอาหารได้เต็มที่แล้วก็รากแข็งแรง การปลูกพืชทุกอย่างเราต้องเริ่มมาจากดิน ถ้าดินดีเราจะลดต้นทุน คือดินเราใช้ในการปลูกพืชเพื่อสร้างอาชีพของเรา ถ้าเกิดว่าเราใส่แต่เคมีอย่างเดียว เป็นการทำลายดิน มันก็จะทำให้ดินเสื่อม ทำให้ต้นทุเรียนตาย พอต้นทุเรียนต้นหนึ่งตาย เราต้องใช้ระยะเวลา 3-4 ปีในการปลูกกว่าเราจะได้ผลผลิตอีกครั้งหนึ่ง ต้องใช้น้ำในการลดทุเรียนนี่ก็คือเป็นพืชที่เซนซิทีฟ ต้องน้ำต้องถึง ไม่งั้นเขาก็แห้งตายเหมือนกัน ต้องใส่ปุ๋ยบำรุง แล้วไหนจะแรงงานคนในการใส่ปุ๋ยเลี้ยงไปอีกจนกว่าจะโต ทุกอย่างที่สวนของเราไม่ว่าจะเป็น ใบไม้ หรือว่าเป็นกิ่งไม้ที่เราตัดแต่งลงมา เมื่อก่อนเราจะเผาก็สร้างมลพิษทางอากาศ ตอนนี้เราก็เลยปรับเปลี่ยน โดยการที่เก็บพวกกิ่งที่เราตัดแต่งเอาไปทำปุ๋ยหมัก บางส่วนที่เราเพิ่งปลูกใหม่แล้วเรามีปลูกกล้วยแซมด้วย เราตัดใบกล้วยเสร็จแล้ว เราจะเอาใบกล้วยมาโปะไว้ที่โคน การที่เรามาโปะที่โคนแล้วเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปก็กลายเป็นปุ๋ยหมักให้ต้นทุเรียนอีกหนึ่งต่อค่ะ จากเมื่อก่อนที่เราซื้อในปริมาณที่เยอะ หลังจากที่เราหันมาทำอินทรีย์ผสมผสานก็คือทำปุ๋ยหมักใช้เอง แล้วก็ขี้ไส้เดือนใช้เอง เราก็ลดในส่วนของเคมีช่วยในการลดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ